สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับเสี่ยคริสดินดวนนะฮะ กับธุรกิจใหม่ไม้ล้อมโอ้ไอ้ต้นนี้สวยอ่ะได้มาจากไหนอ่ะ พ้นแล้วป่ะ โอ้ ท่อไหมครับเสียงยังดังเลย สงสัยขายดีนะครับนี่ ก็ซื้อมาแบบได้เยอะแล้ว นึกว่าเป็นคนรถอีกแล้ว ยังไม่มีป่ะ
ซื้อไว้แล้วสามคัน จ้ะซื้อไว้ ยังไม่ได้ไปยก
เชียร์คริสอ่ะ ไม่เดินซื้อบ้าง ฮะ
หาไม่เจอ
เย้ ใครจะไม่เจอ
มีใครขายไหมในหมู่บ้านซื้อให้หมดเลย
ในมันพอซื้อมาขายแล้วเนาะโอ้ยไกลเน้นๆเลย
ในหมู่บ้านมีคนขายไหม
ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวซื้อหมด
อ๋อยกแค่นั้นบอก ท้ายอ่ะ เป็นงานที่ไม่ลงทุนมากครับ นี่มีรถขนส่งได้ทั่วประเทศนะไม้ล้อมอ่ะ